สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อต้อยดั้มซิ่งครับ วันนี้อยู่ที่โรงโม่หินเพชรครับบุรีรัมย์ อีกเช่นเคย มากับเจ้าลาขาว ดับเบิลยู เอ สี่แปดศูนย์ โคมาสุครับ วันนี้บรรยากาศฟ้าครึมๆครับ ฝนลงเม็ดปรอยๆ ยิงนิดหน่อยครับ หินสามสีครับ โอ้ เม็ดสวยเลยครับ อัดเต็มเลยครับโอ้ วันนี้เงียบเหงาครับไม่ค่อยมีรถเลยวันนี้ น่าจะออกไปกันหมดแล้วครับ มาสายแล้ว อ่ะไปเดินทางครับครับคลิปนี้ก็จบไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ